มีใครรู้จักบ้านเลสไหมครับพนม
ครับผม
รู้จักบ้านเลสป่ะ
ไอ ทางไป เรเบลไอ
เฮ้ย60
ครับ
พาไปบ้านเลสหน่อยดิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนผมเลยไม่เคยไปเลยบ้านใหม่
ใช่เหรอ
ใช่ครับตรงเนี่ยเล่นอยู่เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยเลส ไอ้เหี้ยลุยยูริอยู่ป่ะ
ไปนะครับลุง
บอสมึงอะ
เดี๋ยวน่าอยู่ครับ
ขี่รถมาดิ พากูไปดูบ้านใหม่มึงดิ
พี่ยูกิอยู่ไหนพี่ ลุงมาหาเนี่ย ลุงแม็ค ใช่ใช่ มาบ้านดิพี่ เนี่ยลุงเนี่ย
เป็นไงบ้างเนี่ยมึงสบายดีปะเนี่ย
ผมโดนกระทืบครับลุง
ใครกระทืบมึง
ทั้งสองแก๊งเลยครับ
BBC 60อะนะ
แต่ครับ ร้านก็เล่นไม่ได้แอดดับก็โดน
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
ทุกวันนี้โดนเล้าอยู่ครับเนี่ยโดนไล่ยิงยาง
ใช่เหรอ
แต่ครับ
มันเป็นมึงจัดเลยเหรอแต่ถ้ามึงไม่ถ่ายรูปให้ทีซีปรับอ่ะ
พอโดนปรับหลายรอบแล้วลุงก็ทำเหมือนเดิมอะ
มึงก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆดิมึงก็กดมันไปดิ
airdrop พอผมชนะอีกแก๊งหนึ่งอีกแก๊งหนึ่งวิ่งมาซ้อนผมเงี้ย
60อะเหรอ
ใช่ครับใช่
โหเลือดจัดไอ้เหี้ย มันเลือดจังวะ มันเหงาไงมันไม่มีศัตรูคู่อาฆาตเลย
ครับลุงข้างหน้าข้างหน้านู่นครับตรงนู้น ฝั่งซ้ายครับลุงตรงนู้น
ตรงไปเหรอ หลังนี่เหรออ๋อเจอละไอ้เหี้ยโอ้โห เหี้ยทำไมหลังใหญ่จังอ่ะ เย็ด อันนี้มึงเลือกเองเลยเหรอที่อ่ะ
นะพี่โยกิเขาเรียกครับ จะได้ออกหลังบ้านไปฝั่งนู้น็
เย ดไอ้เหี้ยโคตรไอเดียโคตรดีไอ้เหี้ยถ้าเขาไม่ขึ้นบนบ้านมึงนี่ก็คือโอ้โหไอ้สัตว์
แต่ครับตำรวจมันต้องดักฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่างเฟี้ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฟี้ยวจัด ไอ้เหี้ยเฟี้ยวจริง เฮ้ยเฟี้ยวมาก อันนี้ระบบแก๊งเขาอัปเดตยังหมายถึงเป็นแบบสล็อตยัง
อัปเดตครับมันเข้าออกแก๊งอยู่กับหัวแก๊งแล้ว
โอเค เฮ้ยดีปะ ดีไหม
ดีครับดีดี
เฮ้ยไอเดียกูบอกแล้ว
เห็นระบบคนเห็นคนออนหมดเลยครับ
เออก็ไอเดียกูไงมึงต้องขอบคุณกูนะเอาจริงอ่ะ
เอาลง
เรียก60 BBC นี่ต้องมาขอบคุณกูด้วยนะเนี่ย
เราไม่น่าขอบคุณนะลุง
อันนี้ก๊อปนะแฟมก๊อปนะ แฟมก๊อปฟรีดอมนะ
ยูกิมายังเนี่ย ยูกิ
เฮ้ยกูมีวิธีละ เดี๋ยวกูไปอยู่กับเลสดีกว่าไอสัตว์เดี๋ยวกูคนไปเดี๋ยวตีกับ BBC หกซุนกูอยู่กับเลสดีกว่า พวกกูน่าจะว่างอยู่อะ เดี๋ยวไปออกแก๊งก่อน ออกแก๊งกูดาวกี่วันวะ
อะไรนะครับ
ออกแก๊งกูดาวกี่วันอะ
น่า7 วันครับ
7 วันเนาะโอเค
ใช่ครับใช่
เย้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นใหญ่เป็นโตเป็นสี่จักรพรรดิแล้วนี่
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เย็ดเค
โอ้โหลุง ไม่เป็นลุงโดนกระทืบโดนนวดอยู่เนี่ย
ใช่เหรอหกสุดอะ BBC นะ
แบบเขาเพิ่ง ใช่ครับแบบแพ็คคู่อ่ะผมก็แจ้งปรับไปพี่โนเพิ่งปรับเมื่อวานไปครับเขาโดนปรับไปสองล้านมั้งใช่เขาโดนปรับไปสองล้าน
ใช่เหรอเท่าไหร่ โดนพวกมันโดนเท่าไหร่ละ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าเขาไม่แบบ ผมขึ้นเกาะเอยก็โดนยิงร่วงอะไรเงี้ยลุงน้องผมโดนขึ้นเกาะก็โดนยิงร่วง
แต่ต้องถ่ายเป็นหลักฐานว่าต้องหาหลักฐานมันคือต้องรอ S2 อย่างเดียวเหรอโอ้ยเหี้ยเดือดจัด
แล้วก็แบบ ใช่ใช่ต้อง F2 ให้ทัน ใช่ต้องให้ทันใช่ผมบอกน้องอยู่ว่าต้องเมื่อวานก่อนสองวันก่อนเพิ่งมาระเบิดบ้านผมเอง ผมก็บอกไม่ต้องเล่นเลยเออบอกมึงไม่ต้องเล่นเลยให้มันงองแงไปเลย
อะเหรอ สล็อตมึงว่างปะสล็อตมึงว่างปะ
ว่างไหมก็พอว่างอยู่ครับลุง
เดี๋ยวมี story เดี๋ยวกูเอาคนมาช่วย
มี story ก็ไม่ลุงผมจะพักไงผมว่าจะพักสักอาทิตย์หนึ่ง มาช่วงนี้แบบเหมือนเขาแบบมีไฟอ่ะลุงแบบ40เต็มอ่ะแบบแม่งแบบ เออแบบไปไหนแม่งก็แบบอยู่24อ่ะผมเลยว่าแม่งจะหนีแม่งเลยอ่ะผมบอกน้องว่าเออมึงหายตัวสักอาทิตย์หนึ่งไปผมจะบอกน้องเนี่ย
โอเคโอเคโอเค โอเค
ไม่แต่แบบเมื่อวานอ่ะเมื่อวานตีอ่าตีอ่าตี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 อะไรวะตีหิตมันมาหาผมอยู่บอกว่ามีอะไรอ่ะบอกมาเลยเดี๋ยวค่อยไปบอกผมว่าถ้ามันโดนหนักมากเดี๋ยวผมไปบอกลุงนู่นเองไม่ต้องห่วงหรอกผมก็บอกไปเงี้ย
อืม
ผมแค่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันยังแบบไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ ขนาดนั้นนะลุง
เขาไม่เล่นหนึ่งมึงหนึ่งตายหรอกเขาไม่เล่นมึงหนึ่งตายหรอกพวกเนี้ย
ผมก็พอเหลี่ยม รู้รู้รู้แต่ผมแค่แบบ อยากเล่นมันก็บอกกันดีๆผมไม่ชอบคนมันแบบเลื้อนใส่ผมก็บอกพี่โนเงี้ย
เอาไอ้เหี้ยมันก็เป็นวิธีมันก็เป็นวิธีกูก็เคยทำมันเป็นวิธี
เอาผมผมเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจผมก็แค่สู้มือกลับไงผมก็ไม่เล่นผมบอกเงี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันยังจับมือกันอยู่เหรอวะมันแน่นจังวะไอ้เหี้ย
ลุงรู้ป่าวว่าตอนนี้ผมงัดบ้านไม่ได้แก๊งเดียวนะผมกับลุงอะ ถ้างัดก็คือโดนกระทืบอะก็เหมือนที่ลุงคุมรอบนั้นไง
ทำไมอ่ะ
คุมรอบนั้นไงแบบแม่เขาสองแก๊งงัดรอบนี้เขาก็แม่ผมกับลุงงัด ที่เหลือให้งัดหมดตอนนี้ก็ดีแล้วที่เขาให้แก๊งเล็กงัดฟรีไง
ไม่แต่ว่ามัน ไอ้นี่ไม่ได้หมายถึงมันจับมือไม่ได้ใช่ไหมแต่แสดงว่ามีคนคุม
ไม่ได้ ใช่แต่ตอนนี้ BBC คุม
BBC คุมมา
BBC คุมแล้วก็แบ่งสองลูกอะลุง
อ่า
สามหลังนี้ห้ามงัดสามหลังเลเวลล่างห้ามงัดคุมประมาณเนี้ย
แต่ว่าพวกมึงยังงัดได้อยู่ไหมหมายถึงไม่ได้ทุกร้าน
ไม่ได้ครับแม่งไม่ได้ครับงัดไม่ได้ถ้าบ้านอะแต่ร้านงัดได้ครับร้านก็เล่นได้ปกติผมไม่ไปเล่นเพราะว่า
ไอ้เหี้ย อ่า
ไปเล่นมันก็แบบเหมือนรู้มือลุง
อ่า
airdrop ก็เหมือนรู้มืออะเล่นก็โดนซ้อนอะก็เลยแบบถ้าไม่ตีก็ไม่ต้องไป
ไม่แล้วมันไม่แยกเหรอมันไม่แยกเหรอ
มันอยู่กรุ๊ปอันนี้ไงกรุ๊ป10 tier 40 ไงมันก็ไม่มีทางแยกออกจากกันนะลุง
อ๋อไม่มึงแยกเลยมึงลดเลยมึงลดลงมาเลยมึงลดมา30 ปะ
คืออยู่ มันลดแล้วมันลดแล้วมันกลับขึ้นคืนไม่ได้ไงลุงผมไม่อยากตัดน้องออกลุง
แล้วก็ไม่ต้องสนไงก็คือเขาเล่นกับมึงไม่ได้ไม่ใช่หรอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่เขาจะเรียกผมไม่ได้
เออมึงก็ลดมาเร็วลดมา
ก็ไม่ผมกำลังบอกน้องอยู่ถ้ามันถึงคนออกไปถึงแบบถึง30แล้วเออค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องลง tier 30อ่ะ
เออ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 
เพราะว่ามันผมก็เสียดายไงมันลงไปมันก็กลับขึ้นมาคืนไม่ได้ไง
อ่าเข้าใจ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 
แต่ภาพเมืองตอนเนี้ย
ไม่แต่ว่าถ้าไปเล่นกันเนี่ย30ถ้าสมมติมึงไปเล่นกับแก๊งอื่นที่เป็นสล็อต30ก็คือมึงต้องลดสล็อต30ถูกต้องปะ
ใช่ใช่ใช่ครับตอนนี้
เฮ้ยงั้นมึงก็ได้เปรียบโดยที่ว่าคนมึงจะเต็มตลอดนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่คนจะใช่คนมันจะผมคิดว่ามันแต่มันก็คือข้อเสียเปรียบตรงที่ว่าเรื่องธนาคารเรื่อง airdrop อะไรอย่างเงี้ยแหละแต่มันผมว่ามันก็ยังอยู่ในจุดที่มันได้อยู่อะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าลุงมาตอนนี้ก็คือนัว airdrop ก็คือนัว ธนาคารก็คือต้องแย่งกันอะมันเพราะว่ามีสามธนาคารใช่ไหมล่ะ
รอก่อนรอพวกกูคงที่ก่อนเดี๋ยวรอกูคงที่เดี๋ยวกูมาอยู่ละเดี๋ยวกูคัดตัวตึงไปเลยไม่ต้องกลัว
อืม
BBC 6 ซุนกูไม่ลืมกูให้เล่นอยู่แล้วพวกเนี้ยไม่ต้องกลัว มึงไม่เหงาหรอก
ผมก็ ช่วงนี้ก็ชิวๆลุงเพราะผมก็ไม่ได้
เดี๋ยวถ้า 30ลดสล็อตได้เมื่อไหร่เดี๋ยว2-2กูแก้มือไอสัตว์
อะไรอะ ค่อย
กูแก้มือแน่
ค่อยใหม่เดี๋ยว
เออกูแก้มือแน่มึงไม่ต้องกลัวมึงคัดเลยสมมติถ้าลด30 30กูเนี่ยกูยิ่งชอบด้วย
ไอ้เพราะว่าภาพเมืองตอนนี้คือเขาเหมือน TC เขากำลังพยายามบีบให้ลงเหลือ30อยู่เพราะว่า tier ที่มันมีอยู่7แก๊งลุงตอนนี้มันมีเลสมี JK มีฮกซุน
อ่าอ่าอ่า อ่า
BBC วาเลนนครบาลอวารอนแค่เนี้ยที่7 ที่เหลือเขา30หมดแล้ว
อ่าอ่า อืม
อืมใช่ที่เหลือคือ30หมดแล้วครับที่ผมไปถาม TC มานะคือภาพ TC กำลังบีบลงอยู่
อ่า ไม่ถ้ากูจะกลับมาถ้ากูจะกลับมากูจะลดเหลือ30เหมือนกันถ้ากูจะมานะเพราะกูจะเอาแค่ 30
อืม อ่า ผมรอคนมันรอก็นั่นแหละถ้ามันถึงเวลาผมก็ลงเหมือนกันครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ให้เขาเล่นอยู่สองแก๊งอะที่ผมคิดอะ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่
เขาจะ 40ก็40ไปสองแก๊งอะถ้ามันถึงเวลาจริงๆอะ
เออก็40 ไปเลยอ่ะเฮ้ยแต่มันก็ดีนะมันมีสำรองถ้าอย่างนั้นนะสมมติมันอยู่40
อ่ะมันก็ดีแบบอารมณ์แบบเราไปเล่นกับแก๊งอื่นเนี่ยเพราะว่าผมเมื่อวันที่1ผมวันที่2ผมเล่นนครบาลมาก็คือผมลดเล่น25
อืม
25เขา
อืมอืม
ก็คือเล่นคนเท่าแหละ
ไอ้เหี้ยส่งยังอยู่เหรอ
แต่แบบเขาหิวคงไง อ่า ลุงบุญส่งผมไม่แน่ใจนะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่เล่น25 25ไม่ได้ยินเสียงแล้วเลยผมไม่ได้เล่นเองได้ให้น้องเล่นนะให้อยู่ปะไอ้พิซี่เห็นลุงบุญส่งปะ พิซี่
แสดงว่าตอนนี้แก๊ง 30 นี่เต็มหมดเลยเหรอเต็มเยอะเลยเหรอเดือดป่ะ airdrop เขาอะ
พิซี่ เห็นลุงส่งปะ เยอะครับเยอะ ไม่รู้นะเพราะว่าผมอยู่ airdrop 40ไงก็คือไม่ได้แบบ
อ๋อ
เอาง่ายๆลุงถ้ามันมา7แก๊งอะถ้ามาเล่นจริงๆมันก็280 อะคือ
อ่าอ่า
TC เขาเบียบเหมือนแบบภาพลักษณ์เมืองเขาบีบให้ลงไง
อ่าอ่าและ airdrop เดือดไหม
ใช่มันก็ได้แบบ ผมไม่ไปครับลุงเหมือนที่ผมบอก
ไม่ใช่มาถึง
<laughs> ผมก็โดน
งานร้านอะเดือดปะงานร้านอะ
งั้นละผมก็ไม่ไปลุงผมเล่นแต่แลกเงิน แลกเงินแล้วก็ธนาคารอะไรเงี้ยอะไรที่รู้ว่าไปแล้วแบบโดนอ่ะไม่ไปดีกว่า
ไอ้สัส
ถ้าไม่พร้อมอ่ะไม่ไปดีกว่าแบบปันภาษาเขาเลยอ่ะไม่ไปอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมึงพากูไปดูบ้านหน่อยดิกูอยากเห็นบ้านคนอื่นบ้างอะเขาเลือกพื้นที่ไหนอะ
อ่า
ขึ้นมาขึ้นมา
บ้านถ้าบ้าน BBC ก็อันนี้ครับลุงไอ
ไม่มันไม่ได้เปลี่ยนไม่ใช่หรอ BBC อะ
เอฟจักรพรรดิเก่าครับ เปลี่ยนครับย้ายไปเอฟจักรพรรดิครับ
อ๋อไม่มันเป็นจักรพรรดิด้วยเหรอ
มีเลสมีเอBBC วาเลนแล้วก็เบาครับ เปาก็อยู่บ้านโคอีเก่า
เฮ้ยแต่ดีมึงเป็นเพื่อนบ้านกูถ้ากูมาชิงจากพัดเนี่ยกูน่าจะ TikTok เนี่ยเพื่อนบ้านกันเลย
TikTok
เออนี่ไงมีที่อะไรเดี๋ยวก็โดดหากัน
ไม่มันชิงไม่ได้มั้งลุงเพราะว่าฮกซุนเขาก็ไปถาม
ไม่เดี๋ยวรอไงรอกิจกรรมไง
อ๋อรอกิจกรรมใช่ไหมครับ
เออรอกิจกรรมมาไงเดี๋ยวกูมาแน่
เพราะว่ากิจกรรมรอบหน้าก็คือเห็นพี่โนบอกว่าก็คือจะเป็นเล่นแบบ30-30อ่ะถึงคุณจะ40ก็ต้องเล่น30
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนี้เห็นเขาบอกมาผมก็เลยไม่ได้ซีเรื่องจะลดเรื่องรถมากมายอ่ะรอมันแบบอีกขั้น
อ่า mark ดิ mark ดิ เฮ้ยพื้นที่บ้านมึงได้มึงต้องชนะนะไอ้เหี้ยหมายถึง ไอ้เนี่ย
ทำเลเหรอหมายถึงทำเลบ้านใช่ไหมลุง
มึงต้องชนะดิมึงต้องชนะ BBC ดิมันต้องถึงมึงแล้ว mark ดิ mark บ้านหน่อย
ขอ มาโอเคครับ
ต้องถึง turn มึงแล้วเปล่า
ผมว่ามันถึงก็ถึงแต่ผมแค่รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาอยากเล่นนะลุงผมไม่อยากเล่นให้คนอยาก
อืม